สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้าส้มก็จะมาทำจอผักปลังให้เพื่อนๆดูอีกแล้วนะคะ ถ้าคนไหนเคยดูแล้วก็กดข้ามไปได้เลยนะคะ เผื่อคนใหม่เข้ามาดูเนาะ เครื่องปรุงง่ายๆค่ะ เก็บมาจากสวนนะคะ ผักปังนะคะ ผักปังพร้อมดอกนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสค่ะ น้ำมะนาวนะคะ มะนาวที่สวนลูกหนึ่งใช้ไม่หมดค่ะ เพราะว่าใช้น้ำมะนาวจะทำให้ผักปังไม่ลื่นๆ ไม่เป็นเมือกนะคะ มะเขือเทศค่ะ แหนมค่ะ แล้วก็หอมขาว หอมแดง หรือว่ากระเทียมกับหอมแดงบุบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการทำ ขั้นตอนในการจอนะคะ วันนี้ป้าส้มก็จะทำแบบง่ายๆอีกแล้วอะค่ะ ใส่น้ำมันนิดหน่อยเพื่อจะให้น้ำซุปมันหอมนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมบุบลงไป แล้วก็ใส่เครื่องพวกนี้ลงไปเลยค่ะ แต่ไม่ต้องผัดนะคะ เพื่อต้องการให้น้ำซุปหอม แล้วก็จะเติมน้ำเลยค่ะ เติมน้ำเลยค่ะ ที่ใส่กระเทียมเจียวใส่นี่เพื่อจะให้น้ำซุปเขาหอมนะคะ นิดนึงนะคะ พอค่ะ เพราะว่าผักปังนี่เขาจะไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะคะ เพราะว่ามันก็ไม่เยอะ จะจอออกมาได้ถ้วยเดียวพอดีค่ะ พอน้ำมันเดือดนะคะ พอน้ำมันเดือดเราปรุงรสนะ ป้าส้มใส่มะเขือเทศลงไปค่ะ นะคะ ใส่น้ำปลาลงไป อันนี้ไม่ใช้เกลือนะคะ ง่ายๆค่ะ อาหารแก้เมาค้างนะคะเพื่อนๆ ผงปรุงรส รสหมูลงไป แค่นี้ค่ะ แล้วเราก็จะใส่ผักปังลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ ผักปังเก็บใหม่ๆจากสวนนี่ค่ะ ผักปังเอย ยอดฟักทองเอยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตปังสุกได้ที่ คลุกคลิกปรุงรสได้ที่แล้วนะคะเพื่อนๆ น่ากินมากๆเลย เห็นไหม ผักปลูกเอง ปลูกเอง กินเอง นักเลงพอนะคะ พอผักปังสุกแล้วยุบได้ที่แล้วนะคะ ปิดแก๊สเลยค่ะ แล้วก็เติมน้ำมะนาวแทนความเปรี้ยวนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำมะขามนะ น้ำมะนาวนี้จะทำให้ไม่ เขาเรียกว่าอะไร ทำให้เขาไม่เป็นเมือกๆนะคะ ผักปังนะคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ จอผักปังใส่แหนมของป้าส้มนะคะ ผักปังปลูกเองที่สวนนะคะ เก็บ จะได้ปลูกต้นเดียวนะคะ จะได้ทีละแกงประมาณนี้ค่ะ ต่อหนึ่งคาบหนึ่งเลยนะคะ ประหยัดเงิน แล้วก็อร่อยด้วยค่ะ ปลอดสารนะคะ เพื่อนๆลองทำตามดูนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะเข้ามารับชมนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ